พี่ป้าใจเย็น
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าสวนนะคะ อยู่ในสวนค่ะมาเที่ยวสวนบ้านป้านะคะนี่พี่แก่งน้อยค่ะเธอแล้วก็ ไม่รู้แหละมาขโมยมังคุดเขาด้วย <laughs> มาเที่ยวสวนแล้วก็มาขโมยมังคุดด้วยโอ้ยสวนป้าเขาเธอ ทุเรียนลูกสวยมาก นี่วันนี้มาเอาทุเรียนด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นอีกสวนหนึ่งสวยเหมือนกันเธอ นี่อันนี้สดๆจากสวนอ้าวฉ่ำเลยตามึงกินไป เออสดจากต้น เนี่ยมากันเต็มเลยค่ะ คุณป้าคุณแม่ นะคะ
นี่นี่
คุณพี่ไหน
อืม
นี่ค่ะเก็บแบบ
อืม
ชาวสวนเลยค่ะมังคุดจากสวน
อืม
รสชาติไงคะ
ลอย
เดี๋ยวได้เนาะเราไม่ได้ขายมังคุดเนาะ
ได้ยังคุณเราขายไม่ไหวอะ
มังคุดเราขายไม่ไหวเพราะว่ามันเป็นแก้วหมดโน่นโน่นดู นี่ เนี่ยคนแบบเซียนจริงเขาจะมีถุงใส่ <laughs> โน่นทุกคนป้าลีป้าลีเขาก็จะมีถุงใส่ของเขานะ
เจ้าของสวนมาบอส
คือขโมยเจ้าของสวนมาแล้ว
นี่ เจ้าของสวนพี่พงษ์ค่ะ <laughs> เอาขโมย เอ่อสวนลุงสว่างนะคะ ทุกคนเขามีไลฟ์ขายด้วยนะคะสวนลุงสว่างพิมพ์ได้ถ้าใครแบบอยากทานทุเรียนสวนลุงสว่าง
ทุเรียนกวนมา
ก็มีหมดมีทุเรียนกวนมีอะไรใด ๆนะคะ พิมพ์ว่าสวนลุงสว่างนะคะ ทุเรียนกวนเขาอร่อยมากสั่งได้เลย อันนี้เป็นญาติกันนะคะ
แม็ก
เขาก็ไลฟ์ขายอยู่นะคะ นี่ทำไมแม่เป็นสาวๆแม่มาอยู่นี่ใช่ไหมคะ
โอ้ย คอยถือคอย
มาทำอะไรคะ
มาเก็บพริกไทยค่ะ
มาเก็บพริกไทยกับเลี้ยงหลาน
มามาหุงข้าวให้ผมกินนี่แหละ
มาเลี้ยงหลานค่ะ
เอามาหุงข้าวเอาเป็นแม่บ้านเอาหุงข้าว นี่ค่ะเธอสวนเขาสวยมาก ทุกคนวันนี้จะขายทุเรียนนะ แต่ถ้าใครไม่อยากรออ่ะทักแชทได้เลยห้าลูกแถมหนึ่งสิบลูกแถมสองนะคะ แล้วก็มีส่วนลดให้อีกลูกละหนึ่งร้อยบาทหมายถึงว่าราคาหลังการขายนะคะ ไม่ได้ขายลูกละหนึ่งร้อยบาท ทุเรียนเราขายหมอนทองพรีเมียมแบบเนี้ยลูกสวยๆแบบเนี้ยห้าภูแบบเนี้ยเธอกิโลละสองร้อยแปดสิบบาท แต่ว่ามีส่วนลดให้ลูกละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มีโปรพิเศษก็คือซื้อห้าแถมหนึ่งซื้อห้าลูกแถมหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ซื้อสิบลูกแถมสองลูกเนี่ยลูกสวยๆแบบนี้เดี๋ยวคัดนะคะ เธอวันนี้ กำลังให้ทีมทีมคัดลูกทุเรียนไปคัดอยู่เขาเอาลงนะคะ อีกสวนหนึ่งจะสวยเหมือนกัน สนใจก็ทักแชทจองไว้ก่อนได้เลย บอกว่าจองโปรนะคะห้าแถม ห้า <coughs> ห้าลูกแถมหนึ่ง สิบลูกแถมสอง นะคะอู้ทุเรียนเขาสวยมากเนี่ยเดี๋ยวส่วนนี้เขาก็จะตัดดิฉันก็จะมาเอาอยู่นะคะ จะมาซื้อ เขานะคะ ลูกที่เขาแขวนไว้ลูกสวยสวยๆนะคะ เธออ่ะสนใจหมอนทองพรีเมียม เกรดส่งออกทักแชทไว้ได้เลยนะคะทักแชทรอไว้ได้เลย ห้าแถมหนึ่ง ห้าลูกแถมหนึ่งนะคะสิบลูกแถมสองแล้วก็มีโปรโมชั่นลดลูกละหนึ่งร้อยบาท สนใจทักแชทนะจ๊ะตอนนี้เก็บมังคุดก่อน เห็นไหมมึงเอาเข้าไปเป็นตะกร้าเลยเหรอ
แอะ
มึงกินหมดเหรอ
แอะ
ทุกคนดู เนี่ยเนี่ยกินได้แล้วเนี่ยเนี่ยสุกแล้ว
ได้แล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนอย่างเงี้ยสุกมาเนี่ย หวานฉ่ำนะ นี่นี่ทุกคนนี่หวานฉ่ำนะ
ไข่หัวมัน
จากสวนเลยนี่นี่เนี่ยเห็นปะ
ไอ้ตามึงก็หวานหวานมึงช่วยแม่เก็บ
เนื้อขาว
เดิน
มา
อืม
กินอร่อยมากเลย
มาทั้งทีเก็บไปตะกร้าเลย
โอ้โห
ไปบ้านเรา
ไม่ค่อยจะมีความเกรงใจเท่าไหร่นะ มาทั้งทีเก็บไปละก้านหนึ่งที่ป่ะ
ก็มันหล่นหมดแล้วเนี่ยเธอ
ใช่แต่เขาให้เก็บครับทุกคนมันหล่นแล้วเขาเก็บไม่ทัน
เขาไม่ได้หวงมึงหรอกเก็บได้เท่าไหร่ก็เก็บ
มันอยู่สูงเลยอะแม่
เสียดายต้นลองกองอ่ะอยากล้อมอ่ะ ถ้าจะตัดทิ้งบอกนะ พี่พงษ์
โอ้ตัดทิ้งมันไม่รู้เท่าไหร่
เออจะล้อมเอาไปปลูกที่บ้านอ่ะ
ยังไม่โคขุดไว้ฮะ
ใช่ล้อมแล้วก็
ผมก็มีแมคโครมีแมคโครยะ
เอออยากได้อ่ะจะได้ไม่ต้องไปซื้อ อยากได้ต้นลองกอง
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมตัดทิ้ง
จะได้ไม่ต้องไปซื้อ
ไม่ไอ้หนูแล้วเราเอาไปปลูกก็มันจะไหนนะ
หมดเลยเนี่ย ต้องล้อมต้องจ้างเขามาล้อม
เออ
ใช่จ้างเขามาล้อมเขาจะล้อมเป็นไง ต้องให้คนที่เขาล้อมเป็น
ก็เนี่ยตัดทิ้งหมดเลย
เอา
เนี่ยจะได้ทุกคนเนี่ยต้นลองกอง
พวกของให้มึงเก็บอย่างพอเท่าเล่นทางนะ ก็บกหวานนี่พ่อตอนนี้ดำมืดมานี่ดำมืดมา
นี่นี่ต้นลองกองแบบนี้ค่ะทุกคน เข้าสวนจ้าวันนี้ นี่นี่นี่ต้นลองกอง นี่ค่ะ ช่ำๆไปอะไรไป อันนี้มันกำลังอันนี้คือมันกำลังอันนี้ใช่ไหมพี่พงษ์ที่เป็นสีแบบเนี้ย
ยังต้องรอ มันเพิ่งอ่อนลูกอ่อนๆอืมมันมีต้นที่มันกินได้
อ๋อลูกอ่อนนะนี่เป็นลูกอ่อนนะคะเธอ
เดี๋ยวเดินดูก่อนมีอยู่ต้น
เนี่ย เงาะยังเขียวอยู่เลย
นี่มีลูกแดงๆอยู่นะเนี่ยเนี่ย แพรรี่เนี่ย
เงาะยังเขียวอยู่เลย
มีอะไรไหมไม่ต่อยป่ะ เนี่ยลองกองนี้สุกแล้วหนุ่มๆ
ตัว เนี่ยตรงนี้ก็ใช่ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูลองกองสุกที่ฉันน่าจะปลูกอยู่
แต่ผมอยากได้บางสาดนะ
อ๋อมันไม่เหมือนกัน
อืมตอนนี้
ลังสาดดีกว่าเหรอราคาดีกว่าเหรอพี่พงษ์หรือไม่ไง
มันมันมันลังสาดมันกลิ่นมันหอมดิแต่มันมันเป็นเปรี้ยวของผม
อ๋อลองกองลังสาด อ๋อนี่ไงเออถ้าแบบนี้สุกแล้วเนี่ยทุกคนนี่นี่นี่
สุกแล้ว
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหาบันไดปีนให้
หาหาที่ซอยกันไอ้ตาเอาเก็บเลย นี่ทุกคนสุกแล้วนี่เข้าสวนดีอย่างนี้ นู่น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 ทุกคน สุกแล้ว ลองกองลังสาด มะไฟที่สวนมีมะไฟไหม นี่ทุกคน ฉ่ำ มึงกระโดดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ แล้วเราแกะสิเน่าป่ะ
ไม่เน่าเลยนะ
ทุกคนอย่าลืมนะทุเรียนมีโปรนะห้าลูกแถมหนึ่ง ห้าลูกแถมหนึ่ง สองลูกเอ้ยไม่ใช่สิบลูกแถมสองแล้วก็มีส่วนลดให้อีกลูกละหนึ่งร้อยบาทหลังการซื้อนะคะ
อืม หวาน
เป็นโปรท้ายไลฟ์ละใครสนใจท้ายฤดูไม่ใช่ท้ายไลฟ์สนใจทักแชทได้เลยนี่ไงต่ำๆนี่ตานี่ นี่นี่ลูกใหญ่นี่นี่นี่ ว้ายสดกว่านี้ไม่มีแล้ว สดกว่านี้ไม่มีแล้วเอื้อมมือเก็บเลยค่ะเอื้อมมือเก็บเลยค่ะระวังฝุ่นเข้าตาเด้อ เออนี่แหละ เนี่ยความเป็นลูกชาวสวนมาดีอย่างเงี้ยอันนี้เป็นต้นพริกไทยนะคะ นี่พริกไทยพันธุ์ดีอัญมณีมากเหลือ อุ้ยเต็มเลยเนี่ย สุกๆแล้ว นี่ทุกคนปีนแล้วค่ะ ปีนแล้วค่ะ โอ้ยระวังกิ่งหักนะ ไอ้ตา
รับเลย
ตามาจับเลยแล้ว ตาเอ้ย ได้ได้ยินแล้วค่ะไปถึงนู่นแล้ว เวลาเขาตัดยังไงเราตัดขั้วมันเหรอเวลาขาย นี่ทุกคน พวงสวยมาก ตอนนี้เขารับซื้อโลเท่าไหร่ครับถ้าเป็นอันนี้
ไม่แน่ใจมันถูกมั้ง
อ๋อถูกมาก
ราคา
เออเสียดายเนาะ บางที่มันน่าจะได้ราคานะ นี่ทุกคนเป็นพวงตามาอันนี้หน่อยเร็ว มาเลยนี่นี่นี่พี่พงษ์ตัดให้อยู่
พอมาขึ้นเนี่ย
ดูดิ อ่ะตามึงจับดิให้เจะปอขึ้นดิ <laughs> คือได้ทุกอย่างจริงๆ
ขาขามันขาไม่ค่อยดีป่ะ
อันตราย นี่นี่เก็บไว้ลูก เก็บไป
โอ้โห
ใช่พวงสวยมาก ต่ำๆก็มี
มี
นู่นไง นี่ไง
นี่จะบอกว่า
เขียว
เนี่ยเนี่ยพวงนี้นี่ไงนี่พวงนี้สวยมาก
โอ้อ๋อมันออกอย่างนี้เหรอ
ใช่มันออกอย่างเงี้ย
มันตั้งอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยว
เก็บมาเพิ่งเห็นต้นนะเก็บ
เหรอ
กินเก็บไปกิน
ไม่เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเราไปปลูกที่บ้าน ทำไม ใช่
โอ้ จับกิ่งไว้นะ
แกนี่ได้ทุกอย่างจริงเนาะ
พระ มันจะโคนไหม
เฮ้ย
<laughs> ระวังนะระวัง <laughs> เนี่ยพวงสวยๆเนี่ยเออเอาแล้วจับดิเดี๋ยวก็ล่วงเช็ด นั่นไง อุ้ยเกือบอุ้ยสวยมาก
สาวน้อยไปไหนวะสาวน้อย
นี่ลูกนี้ทุกคนนี่
อืม
นี่
เป็นพวงสวย
นะไหนป้าบอกว่าจะลวงมดบนไหนอะ
มีอยู่
พอเหลืออยู่
ไม่มีใครเก็บใครกินปล่อยทิ้ง
อยู่ไหนตอนไหนที่ว่าอยู่ริมตังจะไปแล้ว
อ้าวไปหนุนเดินไป
ทำไมอ่ะ
เขาเขาอยากให้ไปตัดในก่อนนี้ให้เขาใหญ่ใช่
ไปไป
โอ้ยคุณแม่
อืม
ไหนอีกพวงไหนอีกตะ
เนี่ยจะปอ
เอามันหนัก
เนี่ยเนี่ยอันนี้ยังอยู่เยอะ
ไม่ได้ไปหาตั้งแต่เลยบอต้องเชื่อ
อืมอร่อย ไม่มีอะไรฟินเท่ากับการกินผลไม้ในสวนค่ะ
โอ้สวนที่ผันเขาหลังปูมากมาย
กินแบบในสวนนี่มันฟินที่สุดละฉ่ำ บรรยากาศดีจัง เย็น
พี่ผันไว้เหรอสวนพี่ผัน
อ๋อนู่นก็ใช่ของเราหมดเลยเหรอ
ของพี่ผัน เอาของพี่ผงดูฝั่งนู่นติดภูเขาเนาะพี่ผงไปดูสวนหรือยังสวนพี่ผงก็สวย
ไปแล้วขึ้นไปมันถึงนู่นมาแล้วไง
ไปแล้วเลยเหรอ
มันของไอ้เบิร์ด
โอ้ของพี่ผงยังเด็กไปพี่
เบิร์ด
อ่ะ
ผงสวย
ก็เยอะเหลือเกินไม่รู้สวนใครเป็นสวนใคร
โอ้ทุเรียนล้นนะ เก็บไปกวน
นี่เขาบอกที่แถวนี้มันก็
ป้าเขายังเข้าสวนไหวไหมเนี่ย
โอ้ทุกวัน
เหรอ ถึงว่าเขาแข็งแรงอะนะ
บาง
ใครยุ่งอย่างนั้นแหละ
ห้ามนะ
ใครทำเขาไม่ถูกใจแล้ว
เขาต้องทำเองใช่ไหม
ต้องทำเองทั้งหมดนะ
ทำทำไม่ไหวเลย
ตัวนี้ป่ะ
เนี่ย
สองต้นเนี้ยว่าดกนักโอ้เนี่ยดาบุญมาจริงๆโอ้ย
เออแต่ลูกลูกเป็นใหญ่ดีนะกินนะ
โอ้ยเนี่ยดาบุญมาจริงๆแท้
นี่ไง
เออ
อ๋อมาเก็บมังคุดเออ
อืมเนี่ยทุกบานหมดเนี่ย
แบบนี้ได้แล้ว
อืม
แบบนี้ได้ยัง
นะ
แบบนี้ได้ยัง
ได้แล้ว
อะไรนะ
เนี่ย
อีแล้วคนที่ไหนไปตอตอเดี๋ยวตอตอ
จะได้อ่ะอ่ะอันนี้ใส่อันนี้หน่อย นี่นี่นี่
มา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  เนี่ยเนี่ยดีเก็บกินได้หลายวันนะ
อืมอ่ะ
โอ้โหดำหมดบาทเจียง
อุ้ยนี่นี่นี่มันสุกแล้วนะ
อืม อืม
ขอกินลูกนี้หน่อยนี่นี่
เออเออเร็วเร็วเร็วเออ
ทุกคนทุกคนทุกคนนี่นี่นี่
ช่วยกันช่วยกันเก็บเร็ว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 เจ้าของเขาช่วยกันหมด
อู้ <laughs> เจ้าของไม่อยู่ช่วยกันขโมยที่ว่าป้าหนูขอแล้วนะถ้าป้าดูคลิปอยู่ ป้าลีเป็นคนพามาค่ะต้องโทษป้าลีคนเดียวเลยหนู
โอ้ทั้งวัน
หนู
ปุ๊บปุ๊บ
หนูแค่ตามมาเฉยๆนะครับป้า
อืมป่าที่ราชการ
นี่ <laughs> อือ
โอ้ยจะหันเป็นต้นนี้ได้ใช่ไหม
อืม อืม ทุกคน
เขาตอนดีด้วยเดี๋ยวนะ
อือหือ
โอ้โหล้ม
อืม
หนังเขาว่าล้มแรงจริงๆเลย
ทำมาก อืมกินในสวนไปเลยจบทำลายหลักฐานค่ะ ทำลายหลักฐานในสวนเลย <laughs> อะไรเขาเรียกเพี้ยกระสอบลง ป้าลีเป็นเพี้ยกระสอบเหรอ เพี้ยกระสอบลงสวนค่ะ
อ๋อ ตัวนี้ ตัวดู
ไม่ต้องกลัวในในสวนติดกล้องเยอะ
อ้าวตายแล้ว
เดี๋ยวแพ้
นี่นี่
แพ้เข้าไปทางไหนเนี่ย แพ้เข้าไปทางไหนเนี่ย
นี่โอ้โหลูกนี้
ดูดำมุดมาเจียพอรู้หนูก็ลูกว่าแล้วพอนี่
ทุกคนหวานมากเลยอ่ะ
ต้องต้องรู้ลูกว่าเขาเนาะ พอเนาะ
โอ้ดำปีเลยเนาะ
กองขึ้นเนาะเก็บมือเลยนู่น
ทุกคนเห็นปลาเต็มอะดำๆมาทั้งนั้นเลยแต่มันอยู่สูงไงประเด็นอะขอกินลูกต่ำๆได้ปะล่ะ
อยู่สูงแค่ไหนยะ มาแล้วของใส่ร้านหนูเชี่ย
แกก็ กิ่งมันก็ไม่ได้มั่นคงขนาดนั้นนะเจ๊ปอฉันจะบอกก่อนนะกิ่ง
อุ้ย
ระวังระวัง
ขอของใส่แม่กองไว้ก่อนของแม่เอาของแม่หนูก่อนเอาของก่อนตักก่อน
อย่าแก จะไปไหนจะไม่ไปก็แกแล้วเลย
แม่ของกอง
ไปไหนอย่าไปกับสองแม่ลูกนี่นะคะทุกคน
ฮะ
นี่นี่นี่
เออจะมากินด้วยใช่ไหม นกมีผักบุ้งด้วยนะเอาลูก
อู้กินในสวนเลยค่ะ
เอาเทกองไว้ก่อนนะจ๊ะเทกองไว้ก่อน
กินในสวนเลยค่ะ
ของใส่ เดี๋ยวกองไว้ก่อนเดี๋ยวให้พอ